ชุดวิเคราะห์บนวิ่ง7กับ8ล่างวิ่ง2กับ5งวดที่แล้วล่างวิ่ง8กับ9มี9ล่างนะคะ รับตังค์เน้นๆเลยงวดนี้นะคะวิ่ง5กับ8มาล้านเปอร์เซ็นต์และฟันที่8ดับที่6งงไหมคะ ใคร capture แล้วพิมพ์ขอบคุณค่ะใบนี้ ดับ6และนะคะสำหรับบางคนที่ถาม บ่อยมากใคร capture แล้วพิมพ์ขอบคุณค่ะ ใคร capture แล้วพิมพ์แค่ว่าขอบคุณ และหนูขอพูดอย่างหนึ่งว่า นะคะ หนูให้ดับ6บางคนถามหนูมาว่าดับ6บนหรือดับ6ล่าง ดับทั้งบนดับทั้งล่างนะคะดับไปเลย โอเคนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหนูบอกขนาดนี้แล้วว่าดับ6นะคะแต่ก็เข้าใจแหละ ดับทั้งบนดับทั้งล่างไปเลยนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณเดี๋ยวเม็ดเดียวนะคะ หนูเอาจริงๆนะให้หวยมาแบบ ขอพูดก่อนเลย หนูให้หวยมา หลายปีแล้ว เชื่อไหม หนูไม่เคย เลขเนี้ยเลขเม็ดเดียวเนี่ยที่หนูฟันให้เลยเนี่ย หนูไม่เคยชอบเลยนะ ไม่เคยชอบเลยนะคะไม่เคยชอบเลย นะคะหนูไม่เคยชอบเลยแต่งวดนี้หนูให้ไปได้ ยังไงก็ไม่รู้ มันได้อะ เลขเนี้ยเลขที่หนูฟันเม็ดเดียวเนี่ยหนูบอกเลยว่าหนูอะ แสนจะไม่ค่อยชอบเลย นะคะ แต่ที่หนูให้ เพราะ หนูวิเคราะห์ได้ตัวนี้จริงๆหนูจับคู่ได้ตัวนี้จริงๆนะคะ และหนูก็ยังยันว่า8น่าจะมาที่บน นะคะ8น่าจะมาที่บน นะคะ อ่ะโอเคนะ หนูฟัน8นะคะ ตัวที่หนูชอบ มีทั้งหมดอยู่4ตัว นะคะ ตัวที่หนูชอบ มีทั้งหมด ไม่ชอบคือหนูเลยหนูไม่ชอบนะตัวที่หนูฟันเลยเนี่ยเม็ดเดียวเนี่ยหนูไม่ค่อยชอบเลยแต่หนูให้เพราะหนูจับคู่ได้หนูวิเคราะห์ได้หนูก็ต้องให้ไปเป็นตามสูตร ตัวที่หนูชอบเลยนะคะ เอาใหม่เขียนไม่สวยหน่อยอ่ะ ตัวที่หนูชอบ เห็นเลขที่หนูเขียน พิมพ์ขึ้นมาให้หนูด้วยค่ะ ใครไม่มี โชยมากดีเจเดี๋ยวไปงานไม่ทันนะคะรู้ได้ไงเอ่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ดังมาก และจะบอกว่า มันดังทุกงวด งวดนี้มามืดนะคะก็คือมีสิทธิ์ออก คนจะ